นี่ครับน้ำแกงส้มครัวใบเฟิร์นรสชาติเขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวจะลองไปปรุงให้ดูครับ เขย่าขวด ให้น้ำพริกที่นอนก้นอยู่ กลับด้านครับเปิดขวด รอจนกว่าน้ำจะเดือด แป๊บหนึ่ง มีกุ้งใส่กุ้ง มีปลาใส่ปลา แต่ถ้าไม่มีปลาชิ้นใหญ่ ส่วนตัวผมชอบปลาแบบนี้ครับ ปลาจริงจัง รอให้น้ำเข้าเนื้อปลาสักนิดหนึ่งเลือกวัตถุดิบตามที่คุณชอบเลยวันนี้ผมอยากกินแกงส้ม ผักบุ้ง บุ้งก็น่าจะให้ท่วมน้ำนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ หดตัวนะฮะผักบุ้ง โอ้ หอมนี่ครับ เดี๋ยวชิมรสชาติกันซะก่อน เขาว่าเด็ดนะ จริงหรือเปล่า จบเลย กับข้าวสวยร้อนๆครัวใบเฟิร์นน้ำแกงส้มปรุงรส